คนที่ติดตามฟังเพลงของมนต์แคนแก่นคูณมานาน ก็คงจะรู้ว่าเป็นนักร้องที่เสียงดี มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง และครูสลาก็ให้ฉายานามเขาว่าเสียงเหมือนแคนจริงๆ เลยตั้งชื่อให้ว่ามนต์แคน และนี่คือที่มาของมนต์แคนแก่นคูณ แต่หลายคนไม่รู้นะครับว่ามนต์แคนนั้นเขาเคยเป็นทหารมาก่อน และก็รับใช้ชาติมาหลายปี ชายผู้นี้มีใจรักที่อยากจะรับใช้ชาติ และก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องเหมือนกัน เขาจึงไม่สามารถที่จะทิ้งเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ มนต์แคนจึงเลือกที่จะร้องเพลงไปด้วย และก็ทำงานราชการทหารไปด้วย จึงถือได้ว่าเป็นนักร้องคนหนึ่งที่อยากจะมอบความสุขและเสียงเพลงให้กับแฟนๆ ได้ฟัง แถมอีกใจหนึ่งก็อยากจะเป็นรั้วของชาติปกป้องประเทศนี้ให้กับทุกคน ใจของมนต์แคนนั้นสุดยอดจริงๆ ครับ